ดาวทำอะไร เออเออขาหลังเออนี่นี่พี่ดาว พี่ดาวเป็นจะไงพี่ดาว เออพี่ดาว อ่า อ่าจัดการเลยจัดการเลยพอกิ๊กว่า อ่าอ่าเออเออชี้ชี้ชี้ขึ้นขึ้น อ่า ทีเองพี่ไม่ว่า อ่าทีข้าเองอย่าโวยมิงมิง มิง หนีทำไมมิงหนี มิงเล่นแต่บ่หนี อย่าไปหาแม่หังดี ถอยหน่อยถอย ถอย มวยถือคู่แหละครับท่านผู้ชม เอา ห้าสามนะครับห้าสามคนไหนจะลองคนไหนจะต่อ เอา มาแล้วมาแล้ว แต่ก่อนพี่ดาวนะครับชอบสักลายให้ช้างชุกนู้นชุกนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะครับมิ่งสอนเอ่อพี่ดาวสอนวิชาให้น้องนะครับ เจอมิ่งครับเอาเอาเอา เอาเอามิ่งหนีหนี หนีทำไมหนีทำไมแล้วบ่หนี หนี หนีทำไม ไม่กล้าทำน้องแรงนี่ เออเออ เอาโชว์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 น้องมึงเอาขึ้น ดาวขึ้นต่อมึง นะ เฮ้ เอาขึ้นขึ้นต่อให้น้องมึงมึงเร็วเฮ้เพ่เพ่ มาพี่มาเร็วขึ้นต่อให้น้องมึงก็เร็ว เอา เอาขึ้นต่อให้น้องมึงเร็ว อย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดน้องแห้งเด้อเออนอนลงนอนลง อ่าให้น้องขี่เออ ในที่สุดครับหนูดาวก็ยกธงขาวเรียบร้อยครับ นอนหมอบไอเลด เออ เออเรียนมวยปั้มใหม่ครับ เออเออเออ เออ มิ่งขี่หลังเลยลูกมิ่งลูกมิ่ง ขี่หลังเลยลูก ขี่หลัง ขี่หลังลูก ขาหลังกับพี่เด้อท่านผู้ชม เออแน่แน่ แต่ก่อนว่าดาวแน่นะครับเจอมิ่งเข้าไปครับถึงกับยกธงขาวเลยครับนอนหมอบเอเลียดเลย เออพี่ดาวพี่ดาว อ่า เอ้ นี่นี่นี่จะสักลายให้ผมพี่ดาว เจอมิ่งเป็นไง โอ้มีฟ้องด้วย โอ้โห มาดูมิ่งดูพี่ดาวจะทำเป็นทหารให้ดูดูมิ่ง มิ่งดู คลาดแล้ว คลาดแล้ว ทหาร สมืออ่าตะกี้เห็นแต่พี่ดาวไส้เสกมิ่งก็เป็นไส้เสกก็เป็นบ่นี่ เอาบ่นี่ผู้ใดสิแน่ก็ไผบ่นี่ อ่า งานยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะมิ่งอย่า เอา ในที่สุดกลับบ้านครับ <laughs> ในที่สุดกลับบ้านแล้วครับหงอยแล้วครับ สู้มิ่งไม่ได้ เอาสวัสดีครับเรามาพบกับช่องช้างพายดาวมงคลอีกครั้งนะครับผม มาเจอพระเอกซุปตากับช้างตัวน้อยเสี่ยมิ่งนะครับว่า พี่ดาวจะสอนอะไรกับน้องมิ่งนะครับ จะสอนเป็นทหารหรือว่ายังไงครับดู ดูดูทำ <laughs> ดูดูดูขี่เลยลูกมิ่งขี่เลย มิ่งขี่เลยลูก ดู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 พี่ดาวทำอะไร เออเออขาหลังเออนี่นี่พี่ดาว พี่ดาวเป็นจะไงพี่ดาว เออพี่ดาว อ่า อ่าจัดการเลยจัดการเลยพอเก๊กว่า อ่าอ่าเออเออขี่ขี่ขี่ขึ้นขึ้น อ่า ทีเองพี่ไม่ว่า อ่าทีข้าเองอย่าโวยมิงมิง มิง มิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยถอย ถอยแม่ก็ตีถอยดาว ถอยมา ถอยมาถอยมา อ่ามานั่นนั่นเห็นบ่เขาฟ้องแม่เขาเหรอนั่นเห็นบ่นั่น ถอย ถอยมา นี่ เฮียมาเออก็ฟ้องแม่เขาเหรอ อ่า ว่าไงมิง ทีเอง พี่ไม่ว่าทีข้าเองอย่าโวยนะมิงนะ อย่าเล่นสู้น้องห้วย นั่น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 มันผิดกฎกติกา ดาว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  ดาวกับบ่ดาวได้ดิ ดาว ทีขาน้องนั่นนั่นนั่น อย่าเล่นผิดกฎกติกา เออ อย่าเล่นนั่นถึกตีซะน้อง เป็น เล่นแบบนี้บ่บ่ถึกวิธีแต่บัดนี้ เอ๊ะเอ๊ะ เอาแล้วครับโอ้ เอ้ยอย่าให้เสียหน้าพ่อเลยดาวเมื่อกี้ เออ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  ทุกวันนี้มิ่งเริ่มเริ่มเริ่มไม่กลัวพี่ดาวแล้ว สู่เขามิ่งไม่ดันอะไรนั่น เอ้ย เบาเบาเบาถึงน้องถึงน้อง เห็นไหมพี่ดาวสอนเป็นทหารแล้วคุณ เอ้ยโอ้โหเตะดากน้ำปุ๊ เตะดากน้ำปุ๊ เสร็จ กักบ่ อืมอืม เก่งดีพี่ดาวเก่งดี มิ่งบอก เอา ไปแล้วแล้วพี่ดาวสอนเป็นทหารแล้วเฮ้ย มิ่งเออเออเออนั่นนั่นนั่น เอ้ยเตะดากเตะดากพี่ดาวโอ้ยตดใส่พี่ โอ้ ว่าแม่ตดหอดเมืองนอกกันตี โอ้มิ่งก็ตดใส่ละมิ่งสู่เขาลูก สู่เขาสู่เขา บ้านเขามันแรง เฮ้ยเอาหัวเข้าไปนั่นนั่นนั่น แหม มันจะออกมาได้ <coughs> จะบาทเนี่ยนะดะมิ่ง มิ่ง จะบาทเนี่ยนะมิ่ง ฮ่าฮ่านั่นนั่นอย่าเอาเปรียบน้อง โอ้นั่งต่อ นั่งต่อไปเลย โอ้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 เม่งเม่งเม่ง หนีหนีหนีเม่งแล้วมาหนีหนี เม่งหนี โอ้ยถอยไม่ต้องเข้าไปหาแม่หางนี้เลย เฮ้ย ผิดกฎกติกานั่น ไปเล่นสู้น้อง ถึกตีซะน้องมัน ถึกตีพี่ดาวถึกตีแท้ นั่นนั่นมันที่ของขาน้อง ดาวดาว ดาวนี่ตีดากบ่ ปล่อยปล่อยปล่อยสัว เฮ้ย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  เอาเว้ย อ่าหาเรื่องอีกคนแม่ เว้ย ห้างที่เจ็บขา ดาว ดาวกับบ่ดาวเด้ แล้วถึงเสียเอาเสียมามาหน้ามิ่งไปเจ็บเสียมา มาติดติดขาหนู อุ้ย ปฏิปล่อยโซ่น้องให้ได้บุเนาะ ทะเลนดื้อสิพ่อให้กลับบ้านเลยเด้อ ห้ามเล่นโซ่น้อง เออ เบียดเบียดเบียดไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วไปบ้านแล้วไปแล้วคุณ เฮ็ดหนังน้อยเนาะเฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้โอ้เจ็ด <laughs> พี่ดาวไม่เล่นกับผม พี่ดาวไม่เล่นกับผมไปแล้วโอ้โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้ว ไปเล่นกับน้องเหรอไปสันไปบ้านไปบ้านสันไปมา มา มา มาสันไป มา มา ไปบ้านไปบ้าน ไป ไป พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับท่านผู้ชมนะครับผมเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายไปกวนพี่อีกแล้ว